สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็น Orthodontic Typodont Kit นะคะสำหรับ mini-screw practice ด้านหลังนะคะ จะเป็น Hard Resin Combination กับด้านหน้าที่เป็น Wax บริเวณ Hard Resin นะคะ ถูกออกแบบมาให้ใช้ practice การ embed mini screw ค่ะ การ warm wax นะคะก็ทำตามเทคนิคปกตินะคะ wax ก็มี replace นะคะ ด้านหลังนะคะ ส่วนที่เป็น อาร์ ตี ก็สามารถใส่กับ Phantom Head ได้ อันนี้ดูรวมๆนะคะ ฟันก็เปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็ก็ติด bracket ตามปกติได้นะคะ root ก็เป็นโลหะ เป็น Metal Root